ทีวีชาร์ปนะครับของลูกค้า บอกไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คดูก่อนว่า เครื่องนี้จะซ่อมได้หรือเปล่านะครับอาการไฟไม่เข้านะ ชาร์ป40 นิ้วนะครับรุ่นนี้ การแกะเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ชุดจ่ายไฟแล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ของ Sharp 40 นิ้วรุ่นนี้นะครับ 39 นิ้วนะครับไม่ใช่ 40 นิ้ว LC 39 LE 15502 55D2 นะครับอันนี้ก็จะเป็น LED backlight นะครับด้านในก็จะเป็น LED แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของชุดจ่ายไฟอินเวอร์เตอร์อยู่ด้านนี้นะครับ39 นิ้วรุ่นนี้ชุดจ่ายไฟก็จะใช้วงจร switching นะครับ ใช้วงจร switching ในการจ่ายนะครับ ตัวสร้างพันก็คือจะใช้ IC ตัวนี้นะครับ IC 6 ขาตัวนี้แหละเป็นตัว PWM IC PWM ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสร้างพันแล้วก็จะมีตัว power MOSFET 1 ตัวครับ ตรงตำแหน่งไฟออกก็จะมีครับตำแหน่งไฟ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ground แล้วก็ backlight on นะครับ backlight on แล้วก็ dimmer นะครับตัวนี้นะครับไม่มี power on นะรุ่นนี้อาจจะไม่มี power on นะครับ รุ่นนี้ไม่มีคำสั่ง power on นะครับรุ่นนี้นะแล้วก็อันนี้ในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นในส่วนของ เป็นแบบ Full HD นะครับสังเกตที่ LVDS ตรงนี้ก็เป็นแบบ Full HD 51 pin นะครับตัวนี้นะ แล้วก็มีส่วนของ CPU นะครับ Input นะครับส่วนของด้าน Input ต่างๆ เมนูฟังก์ชันต่างๆครับ ตัวกดปุ่มกดต่างๆ ชุดจ่ายไฟตัวนี้เราจะมาเสียบปลั๊กดูนะครับเสียบปลั๊กดูว่าไฟ12 โวลต์ออกหรือเปล่านะครับ ถ้าเสียบปลั๊กแล้ว12 โวลต์ออกก็แสดงว่าชุดจ่ายไฟอาจจะไม่เสียเราจะมาทำการ test backlight นะครับ เราจะมาทำการ test backlight inverter ก่อนที่เราจะมาเช็คในส่วนของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กไฟเสียบปลั๊กแล้วนะครับ วัด 12 โวลต์นะครับเสียบปลั๊กแล้วเราก็ต้องเช็คไฟเลยนะครับว่า ไฟมาหรือเปล่านะครับตัวนี้นะ เสียบปลั๊กนะครับวัดไฟ 12 โวลต์ มานะครับเห็นไหม 12 โวลต์มาปกตินะครับ 12 โวลต์มาปกติเลยนะครับ แสดงว่าชุดจ่ายไฟไม่มีปัญหานะครับอาจจะเสียที่ เมนบอร์ดก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น คำสั่ง backlight on นะครับ อาจจะมีปัญหาที่เมนบอร์ดนะครับ ทำการกด power on นะครับกด power on ดู นะครับกด power on ดู backlight on มาหรือเปล่านะครับดูก่อน กด power on แล้วไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะ ไฟเขียวขึ้นแล้ว backlight ไม่ติดนะครับ Backlight on ไม่มานะครับ ไฟเขียวขึ้นแล้ว backlight on ไม่มานะครับตอนนี้นะครับ จะสังเกตว่าคำสั่ง backlight on ไม่มีตอนนี้นะครับ แล้วก็ติดไปเป็นไฟแดงกระพริบคล้ายๆกับหลอด backlight ขาด คืออาการจะคล้ายกับหลอด backlight ขาดนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าไฟแดงกระพริบอยู่มุมนี้จะเห็นไฟแดงกระพริบนะครับเห็นไหมครับ ไฟแดงกระพริบอยู่นะครับ ก็คือเปิด power on 12 โวลต์มานะครับ เปิด power on ไฟเขียวติดนะครับไฟเขียวติดแล้วก็เป็น ไฟแดงกระพริบผมจะมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเปิด power on แล้วก็ทำการเช็ค backlight on ก่อน เปิด เสียบปลั๊ก วัด 12 โวลต์ใหม่นะครับ 12 โวลต์ใหม่มานะครับ 12 โวลต์มีนะเปิด 12 โวลต์มีครับ ผมจะทำการเปิด power on แล้วก็ จะเช็คคำสั่งอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่มารอบนี้ก็แสดงว่าเมนบอร์ดเสียแล้วครับ โอเคเปิด power on แล้วครับ มาไหมนะครับ ไม่มาสักคำสั่งนะครับไม่มานะไม่มานะครับก็แสดงว่า บอร์ดเสียนะครับตอนนี้เช็คบอร์ดเสียนะครับ บอร์ดเสียนะ 12 โวลต์ออกนะครับ ไม่มีคำสั่ง backlight ไม่ทำงาน backlight ไม่ทำงานไฟ 105ไฟเข้ามาไฟไม่ออกนะครับ เมื่อกี้นี้ใช้งานได้อยู่นะครับไฟออกพอวัดอีกรอบหนึ่งหายแล้วครับ2 โวลต์มาให้หายนี่แหละอาการที่ลูกค้าบอกไฟไม่เข้า แต่ผมมาเสียบปลั๊กครั้งแรกแล้ววัดเจอ 12 โวลต์อยู่นะครับพอใช้งานไฟออก เอาไฟไปใช้งานไฟกลับหายนะครับนะก็ แสดงว่า ชุด switching มีปัญหาแล้วครับตอนนี้เราต้องแก้ไขชุด switching 2นะครับ แก้ไขชุดเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขชุด switching ให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็ค่อยจะมา แก้ไขเมนบอร์ดถ้าเมนบอร์ดแก้ไขไม่ได้เฟิร์มแวร์ไม่หายก็จะแปลงบอร์ดนะครับมี2กรณี เดี๋ยวมี step การซ่อมคือ1ซ่อมจ่ายไฟให้ไฟออก นิ่งก่อนนะครับให้ไฟออกนิ่งออกตรง2มาแก้ไขที่เมนบอร์ดนะครับตอนนี้ แล้วก็วางแนวทางการแก้ไขไว้แล้วไฟไม่ออกแล้วครับตอนนี้ นะครับไฟไม่ออกแล้วครับ ถ้ารวนอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับต้องทำให้มันออกมาให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับก็ชุด จ่ายไฟอินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานแล้วครับผมจะทำการเปิด backlight ดูนะครับ backlight ดับเปิด backlight ติดนะครับ backlight เปิดติดดับแล้วครับปกติแล้ว นะครับอันนี้ผมเปิด backlight ได้ปกติแล้วนะครับ ก็ ทดสอบแล้วก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะชุดจ่ายไฟเดิมนะครับ เราจะล้างปริ้นใหม่ล้างทำความสะอาดใหม่แล้วก็เช็คอุปกรณ์ใหม่แล้วก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ทำการเปิด backlight นะครับ เปิด backlight backlight ติดนะครับ ดับ backlight เปิด backlight ติดดับได้นะครับ ก็แสดงว่าโอเคอยู่นะครับ สุดท้ายก็บอร์ดเสียนะครับ กลับไปกลับมาแล้วก็จ่ายไฟไม่ออกแล้วก็บอร์ดเสียสลับกันไปสลับกันมาอยู่นะครับชาร์ปเนี่ยรวน มันรวนนะครับสำหรับเครื่องชาร์ป มีปัญหาที่เมนบอร์ดแล้วครับ สรุปเครื่องนี้บอกลูกค้า 1,600 เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับแปลงเมนบอร์ดใหม่เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ 1,600 ลูกค้าบอกแพงไม่ซ่อมนะครับ 1,600 ไม่ซ่อมนะครับก็ ประกอบคืนแล้วครับงานนี้ไม่รู้ไปซ่อมไหนมันจะได้ไหมราคานี้เนี่ย <laughs> โอ้ย ก็ไม่ซ่อมมันก็ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าบอร์ดไม่ทำงานจะไปลงเฟิร์มแวร์ก็ตัวนี้น่าจะลงไม่ผ่านแล้วล่ะ ต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวละตัวนี้นะครับเฟิร์มแวร์รุ่นนี้ก็หายากด้วย ครับก็เปลี่ยนบอร์ด 1,600 ไม่ซ่อมก็ โอเคก็ประกอบคืนลูกค้าสั่งประกอบคืน จะไปซ่อมร้านอื่นที่มันถูกกว่านี้ก็โอ้ผมว่าหายากอยู่นะ40 นิ้วใส่9 นิ้วบอร์ดเสีย รับ 1,600 นี่ก็ ยากเหมือนกันครับลูกค้าไม่เข้าใจเนาะ